โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมี Gasha ใหม่ได้เข้ามาในเกมนะครับผม เป็น Gasha ธาตุน้ำนะครับผมซึ่งในธาตุน้ำนั้นอ่ะมันมีตัวใหม่ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งก็คือ Eydis ธาตุน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของ Eydis กันนะ อันนี้เป็น Gasha เดี่ยวนะครับผม มา นานๆทีมันจะออกมาอย่างนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่ามันมันมีระบบใหม่นะครับผม มันเป็นอ่ามันเป็นสกิลใหม่เนาะสกิล Enchant Mode นะครับผม อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไว้ผมจะลองไปศึกษาดูนะครับผม รู้สึกว่า Enchant Mode เท่าที่ผมอ่านนะ Eydis Dancing in the Fog Eydis Enchant Mode Summon Clone for the additional turn น่าจะประมาณว่าไอ Enchant Mode เนี่ย เราจะสามารถเพิ่ม turn การตีได้ตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็คือมันจะ summon เป็นตัวเนี่ยเป็นตัว Eydis อีกตัวหนึ่งออกมานะครับผม แล้วเราจะสามารถใช้ไออ่าไอตัวร่างเงาเราอะสามารถตีเพิ่มได้อีกหนึ่ง turn นะครับผม น่าจะใช่นะ อันนี้คือสกิลใหม่นะครับผม เท่าที่ผมอ่านนะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับผม อ่านี่ ตัวใหม่ที่ผมบอกนะครับผม เป็นธาตุน้ำนะ Eydis ตัวนี้นะครับผม Dancing in the Fog นะครับผม อ่า เป็นธาตุน้ำของ Eydis นะครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Eydis กันนะครับผม สกิลแรกนะครับผม Magic Attack Strong โจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผม ลดพลังป้องกัน เอ่อ ลดพลังต้านเวทนะครับผม ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับผม แล้วก็ชาร์จสกิลขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม โอเค ต่อไปสกิลที่สองนะครับผม Magic Attack Extra Strong โจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผม สร้างความเสียหายต่อเนื่องให้ตัว อ่า ให้สำหรับตัวที่มี debuff อ่า Physical Res กับ Magic Res นะครับผม ก็คือตัวต้านเวทกับตัวต้านกายภาพนะครับผม มันจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องเพิ่มเติมนะครับผม ประมาณนั้นนะสำหรับสกิลที่สองนะครับผม สกิลที่สามนะครับผม Enchant Mode Illusion นะครับผม อันนี้ถ้าให้ผมเดาน่าจะประมาณว่ามันจะ summon ตัวเองออกมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม ซึ่งเป็นความความสามารถเฉพาะของ Eydis นะครับผม ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละว่า อ่า มันจะมีอยู่ด่านด่านหนึ่งนะครับผม ที่มันเป็นด่านใน chapter นี่แหละ ที่ Eydis มันจะ summon ตัวมันออกมานะครับผม แล้วก็ให้ลูกน้องนั้นน่ะตีได้นะครับผม เป็นความสามารถใหม่นะครับผม usable usable skill for two turn เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมมาว่ากันอีกรอบนึงครับผมสำหรับสกิลใหม่ของอ่า Eydis นะครับผม แต่น่าจะใช่ อย่างที่ผมว่าไปแหละ summon ออกมาแล้วก็ช่วยตีนะครับผม ส่วนเรื่อง เอ็ม พี mana ผมไม่มั่นใจว่ามันจะใช้ร่วมกันหรือเปล่านะ หรือว่าแยกกันใช้นะ เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะครับผม ต่อไป Incarnate Skill ของ Eydis นะครับผม Illusion Slash นะครับผม Glacius Flower Escape นะครับผม Aspect Aspect เอเอโจมตีใส่แบบ Magic Attack ใส่เป้าเดี่ยวนะครับผม ลบพลังต้านเวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับผม อันนี้ก็เฉยๆนะครับผม แต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คืออ่าสกิล E นะครับผม Enchant Mode นะ เป็น skill เฉพาะของ Eydis นะครับผมที่มันเพิ่มเข้ามาในเกมนะ อ่า แล้วก็ตัวที่เหลือก็จะเป็นธาตุน้ำตัวเก่าๆนะครับผมก็จะมี Eugeo ซอทิเลน่า Eldrie Kirito Asuna ซิลิก้านะครับผมตัวมานี้นะสำหรับตัวเก่าๆธาตุน้ำนะครับผม สุ่มครั้งแรกนะครับผมเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Diamond Cube นะครับผมสุ่มครั้งที่สอง จะ อะไรเนี่ยจะเหลือเอ่อจะเป็น สองร้อยห้าสิบ Diamond Cube นะครับผมพอสุ่มครั้งที่สามจะลดจาก สองร้อยห้าสิบ Diamond Cube เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Diamond Cube อีกรอบหนึ่งนะครับผมโอ้อันนี้ก็ระบบใหม่เหมือนกันนะ พอหลังจากครั้งที่สี่ปุ๊บก็จะเหลือ สองร้อยห้าสิบ Diamond Cube เหมือนเดิมนะครับผมพอครั้งที่ห้าไปเนี่ยมันจะการันตีสี่ดาวออกตัวหนึ่งนะครับผมพอครั้งที่หกก็จะกลับมาสู่อันเดิมแล้วคือ rate สี่ดาวอัพเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับผมสำหรับตัวพวกนี้จะอัพเป็น หนึ่งจุดห้า หมดเลยเนาะ ตั้งแต่ Eydis ตัวใหม่ Eugeo ซอทิเลน่า Eldrie Kirito Asuna แล้วก็ซิลิก้านะครับผมจะอัพเป็น หนึ่งจุดห้า หมดเลยเนาะ ที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่รอบนี้ก็จะเห็นเป็นว่ารอบที่หนึ่งกับรอบที่สามเนี่ยมันจะสุ่มเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Diamond Cube นะครับผม สุ่มครั้งที่สองสุ่มครั้งที่สี่ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ Diamond Cube นะครับผม Gasha นี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่สิบสามเดือนหกตอนสี่ทุ่มนะครับผมถึงวันที่สามสิบเดือนหกตอนสี่ สี่ทุ่มห้าสิบเก้าเอ้ยสามทุ่มห้าสิบเก้าอ่าใช่ใช่โอเคครับผม Gasha นี้มันได้บอกไหมว่ามีใหม่อีกรอบหนึ่ง ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีออกมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าจะออกแล้วแหละน่าจะมีแค่อันนี้อันเดียวนะครับผม โอเคมา rate จะอยู่ตัวละ ถ้าเป็น Eydis จะอยู่ตัวละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมสำหรับตัวสีฟ้าตัวเก่าๆ จะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับผมโอเค ตัวอื่นก็จะเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ นะครับผม เยอะกว่าอันเก่าเข้ามานิดนึงนะครับผม Gasha นี้สี่ดาวออกถึงตัวทีเซ่ กับโลเนีย ร่างไหนวะนึกไม่ออก <laughs> นึกไม่ออกครับผมแต่น่าจะเป็นร่างใหม่นะ น่าจะเป็นร่างใหม่ Sinon กับทีเซ่เอ้ย ตัวอะไรนะ โลเนียกับทีเซ่เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันแล้วกัน อ๋อน่าจะเป็นร่างธาตุดินที่ผมได้มาโอเคนึกออกแล้วธาตุดินธาตุดิน โอเค แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีอาวุธอีกอันหนึ่งนะครับผมอ่าแต่เดี๋ยววันนี้ผมมาสุ่มอาวุธเอ้ยสุ่มตัวก่อนแล้วกันเริ่มจากการขัดดวงก่อนเลยนะครับผมสุ่มได้ทีละสองครั้ง จนถึงวันที่สามสิบเดือนหกนะครับผมจนจะออกพร้อม Gasha Eydis เนาะ
お待たせいたしました。な、
รวมๆแล้วไอดิสเป็นตัวที่โอเคนะครับผมสำหรับเรื่อง
かしこまりました。バーストエレメント。
skill นะ กดข้ามเลยแล้วกันโอเคไม่มีอะไรละ โอเค Gasha นี้ขอให้ Eydis มาแล้วกันนะครับผมอยากได้ Eydis นะ
お待たせいたしました。
ผมก็บอกงี้ตลอดแหละอยากได้ตัวนู้นอยากได้ตัวนี้
何回をご利用でしょうか。
เดี๋ยวดูกันว่ามันจะให้ผมหรือเปล่าเกม
かしこまりました。
มันจะใจร้ายกับผมหรือเปล่า
System call。Generate Aerial Element。Burst Element。
โห เหงื่อตกแล้ว โอ้โห เน่าเลย โอ้โห เน่ามาก พูดเลยนะว่าเน่ามากนะครับผม ตัวก็ประมาณนี้ก็คือไม่ได้ตัวใหม่ ไม่ได้ตัวเก่าอะไรเลยนะครับผม เฮ้ย โอเคไป เดี๋ยวมีอันนี้ต่อนะครับผม เป็นอาวุธเนาะ มา เดี๋ยวเรามาพูดถึงอาวุธกันดีกว่านะครับผม ก็คือสุ่มครั้งแรก อ๋อ เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะทุกคน ก็คือสุ่มครั้งแรกจะเหลือ เจ็ดสิบห้า Diamond Cube เนาะ พอครั้งที่สองก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ Diamond Cube ครั้งที่สามก็จะเหลือ เจ็ดสิบห้า Diamond Cube นะครับผม ก็คือมันจะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สองรอบเนาะ แล้วก็ครั้งที่สี่จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ Diamond Cube นะครับผม พอครั้งที่ห้าอันนี้มีการันตีด้วยนะ การันตีสี่ดาวออกนะครับผม ครั้งที่ห้าอาวุธนะ อันนี้พอครั้งที่หกก็จะอัพ rate สี่ดาว แล้วเอาอีก เอาโห อัพ อัพ rate อาวุธเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับผม แล้วอาวุธอันนี้เป็นอาวุธของ Eydis นะครับผม เพิ่ม Magic Attack กับ Critical เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้สวมใส่นะครับผม แล้วก็เพิ่ม Critical Damage เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้สวมใส่เมื่อต่อสู้กับธาตุไฟนะครับผม ประมาณนี้นะ โอเค ไม่มีอะไรนะครับผม อ่า rate อยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับผม เพราะว่าเป็นอาวุธอันเดียวเนาะ สำหรับ Gasha อันนี้มันก็คือ Gasha เดี่ยวแหละ น่าจะออกมาแค่รอบเดียวนะครับผม ถ้าเป็น Gasha คู่เนี่ย มันจะให้สุ่มฟรีรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็ค่อยๆออกมาเป็น Gasha เดี่ยวนะครับผม แต่นี่เป็น Gasha เดี่ยวตัวเดียวเลยเนาะ ปึ๊บ อืม สีฟ้าเหรอ ขอเป็นอาวุธธาตุน้ำได้ไหมอ่ะ เพราะว่าผมมีอาวุธธาตุน้ำน้อยนะ ออกมาแรกก็เป็นคริสตัลแมสเลย อื้อหือ มีดสั้นฝึกหัดด้วย อืม ปืน โอ้โห ไม่เอา ปืนไม่ต้องแล้ว ปืนมีแล้วนะ อุ้ย ปึ้ง โอ้โห โอ้โห อะไรอ่ะ อาวุธใหม่เหรอ เอ๊ะ อ๋อ เคยได้แล้ว ดาบ ปุ๊บ โอ้โห ดาบโนวิดด้วย ดาบใหม่ ดาบฝึกหัด อุ้ย ตกใจ เอ๊ะ อันนี้ใหม่เหรอ เดวิลแลเพีย เออ อันนี้อันใหม่นะ อาวุธใหม่ อาวุธใหม่ อันนี้อันใหม่ปะ เออ ใหม่เหมือนกัน Dark Purple Bow โอ้โห ไม่ได้เลยอ่ะ เอ้ย ต้อง โอ้โห ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ โอ้โห ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห คลิปนี้มันคืออะไรเนี่ย เหลืออะไรไหม เออ เหลืออันนี้ที่ผมยัง ที่ผมบอกว่าผมจะรีวิวก็ยังไม่ได้รีวิวเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ อืม มา ทีเดียว สิบรอบ อ่ะ เดี๋ยว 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 แป๊บหนึ่ง แต่พาไปดู rate ก่อนนะครับผม สำหรับตั๋วฟรีอันนี้นะ rate สี่ดาวจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะครับผม ก็จับไว้เยอะนะ ศูนย์จุดสาม นะครับผม ออกตั้งแต่ Kirito ตัวเก่ายัน Asuna ตัวเก่าเลยนะ โอเค มา จัดมา อืม เอาวะ ขอสี่ดาวจากตรงนี้สักตัวหนึ่งก็ยังดีอ่ะ
お待たせいたしました。何階をご利用でしょう。
มันจะไม่ได้กันเลยจริงๆหรือ
かしこまりました。
อืม
System call. Generate aerial element. Burst element.
มันจะมาไหมเนี่ย อันนี้คือผมเปิดสิบใบรวดเลยนะ ทีเดียวเลยนะ โอ้โห ไม่ได้จริงเหรอ โอ้โห เกลือสุดแสนเกลือเลย โอ้โห สองดาว หืม โอ้ย ไม่มีแล้วว่า อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไม่มีแล้วนะทุกคน โอ้โห สี่กาชารวดไม่ได้อะไรที่มันเป็นของม่วงเลยเนาะ โอเค พอหลังจากที่มีกาชาเข้ามานะครับผม มันก็ต้องเป็นธรรมเนียมเนาะ
東シダを切り倒せるなんて。お
มีกาชาก็ต้องมี อ่า อีเวนต์เข้ามาด้วยนะครับผม เป็นอีเวนต์ของ Eydis เนาะ
ええ。
อืม น่ารักนะครับผม โอเคแล้ว อันนี้มอนก็จะเป็นมอนธาตุไฟเนาะ ก็คือเป็น เอ่อ อีเวนต์ธาตุน้ำนะครับผม ของแรกก็เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ของแรกนะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามา ตอนนี้ผมทำคลิปไม่ถูกแล้ว เพราะว่าเวลามันไม่ค่อยมีให้ทำเลย
使命達成だね。 Stay cool。え、贈り物が届いてるよ。
อ๋อ โอเค
ちゃんと早めに確認しなよ。
โอเคครับผม ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะว่า ถ้าผมไม่ได้ Eydis แล้วก็ต้อง อืม Kirito อยู่ไหนเอ่ย Kirito ธาตุน้ำที่ผมจะเอาเวก อ่า Kirito ตัวนี้ผมกะจะปั้นอยู่นะครับผม แต่ยังไม่มีเวลาปั้นเนาะ นี่ก็ใส่รูนได้แล้ว แต่ก็ไม่มีรูนให้มันใส่นะครับผม edit เอ้ย ไม่ใช่ edit แป๊บนึงนะ พอไหมอ่ะ ไม่พอด้วย พอไหม ร้อยสอง โอ้โห ไม่พอ ไม่พอ โอ้ เสียจบเลย อุตส่าห์กะจะ limit break หน่อย อ่า limit break ขึ้น แปดห้า ได้เต็มที่ตอนนี้คือ เก้าห้า ทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ลาด้วย Kirito แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผม สำหรับคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นคลิปอะไร เดี๋ยวระหว่างคลิปอีเวนต์กับคลิปรีวิวตัวละครเนี่ย เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้ก็เจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว ช่วยกดถูกใจกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม นะ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม